สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน เวอร์ชัน2นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านที่เข้ามารับชมสวนพูนเพชร วิกฤตอีกด่านหนึ่งของทุเรียนนะครับ ภาพที่เห็นต่อหน้าท่านผู้ชมนี้ก็คือ ลูกท็อปเข้าลูกนะครับท็อปเข้าลูก เห็นไหมครับ ผมไม่คาดหวังว่ามันจะมา เร็วขนาดนี้ ถ้ามีฝนตกนะครับ หรือห่างยาราบ่อยๆ ก็ พึงถ้าลูกขนาดนี้ก็พึงระวังแล้วนะครับ เรื่องของ ท็อปเข้าลูกนะครับ ผมก็เอะใจอยู่ว่าถ้าผลเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ถ้ามีฝนแบบนี้อากาศร้อนแล้ว เราไม่ตรวจตราแปลงลูกของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อวานผมฉีดยาราไปแล้วนะครับ ฉีด ฟอสอิทิลอลูมิเนียม1กิโลต่อ500ลิตรกับ ไดเมโทมอฟ1กิโลต่อ500ลิตรนะครับผสมเราไปด้วยกันนะครับแล้วก็ผสมยาจับใบนะครับเป็นแอปซ่า นะครับ เข้าไป300ซีซีนะครับ เมื่อวานผมฉีดตอนเช้า500ลิตรฉีดตอนเย็นอีก500ลิตร ก็เอาซิเมื่อยแขนเลยผมใช้มือฉีดนะครับขับรถ กมน้ำรั่วอีกเอาเข้าไป ขับไปก็กลิ่นฉุยๆกันไปนะครับเพราะ ช่วงนี้ก็ตรวจตรานะครับตรวจตราว่ามีแดงๆไหมถ้ามีแดงๆก็นั่นแหละครับ ท็อปเข้าลูกแล้วนะครับ นี่ก็เลยเอาคลิป และภาพที่อยู่ตรงหน้านะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มันมีอยู่2อย่างนะครับแยกออกนะครับมันมี1ก็คือสภาวะอากาศ นะครับสภาวะอากาศร้อนมันจะอ้ามันจะยิ้มนะครับแยกเป็น2ส่วนนะครับ ของท่านเจอแบบไหนถ้าสภาวะอากาศมันก็จะ หลอดอาหารมันไม่ส่งน้ำมาเลี้ยงนะครับมันก็จะอ้าเหมือนลูกที่ตกลงพื้นนะครับมันจะอ้าอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นลูกท็อปนะครับ มันจะเป็นจุดดำๆนะครับเป็นจุดดำๆนี่เป็นจุดอย่างนี้นะครับแยกกันนะครับอันนี้ แยกระหว่างท็อปกับ สภาวะอากาศนะครับ แยกให้ออกว่า ของท่านเจอเคสไหน นะ แล้วก็ จัดยาให้ถูกนะครับ นี่ครับอันนี้เห็นไหมครับมันยิ้ม เราเรียกว่าทุเรียนยิ้มแล้วกันนะ รหัสใหม่ ทุเรียนยิ้มเป็นกับสภาวะอากาศร้อนจัด มันไม่ส่งมาคั่วแห้งมันไม่ส่งตัด มันจะตัดการส่งโดยอัตโนมัตินะครับ แม่ automatic เหลือเกินเนาะ แล้วก็มาที่เป็นท็อปเนี่ยฮะเป็นท็อปเป็นจุดๆดำๆแล้วก็จะเน่านะครับ สักพักมันจะเริ่มอ้านะครับมี2อย่างเห็นไหมครับ นี่เป็นท็อป หรือว่ามันเป็นสองอย่าง อันนี้มาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เป็นหลายต้นครับแดงมันเริ่มแดงแล้วก็ปริ หรือมันก็ปริแล้วผมไม่ได้จับตาดูตั้งแต่แรกว่ามันเป็นยังไง เมื่อวานผมไป วันก่อนที่ผมไปบุรีรัมย์นะครับที่ผมไปเอาโซลาร์เซลล์ ผมก็มาเจอต้นนั้นนะครับต้นที่เป็นป่วยนะครับ ที่ผมไปถ่ายให้ดูวันก่อนนะครับนั่นแหละผมเจอตัวนั้น2ลูก แล้วผมก็ให้หลานตัดมานะครับลงมาทั้งหมด เพื่อจะรักษาต้นต่อไปไม่เอาแล้วครับ ก็พึงระวังด้วยนะครับตอนนี้นะครับ ทุเรียน เป็นท็อปนะครับในระยะนี้ก็ฉีดยาราได้แล้วนะครับ ตอนนี้ยาราก็มานะครับ ถี่ขึ้น ก็ตัดลงมา ไปเผาทำลาย นะครับ เจอครับเจอก็ต้องตัดออกมาลูกที่ร่วงบนต้น ร่วงใต้ต้นก็เก็บออกมานะครับก็ มันจะเน่าเห็นไหมครับ นี่มันจะเป็นเน่าอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหม มันก็จะดูดมาพอโดนน้ำมันก็จะละลายลงพื้นมันก็จะดูดขึ้นไปนะครับอันตรายมากเหมือนกันนะครับก็แยกออกมา แล้วก็เอาไปเผาทำลายทิ้งซะนะครับ ก็ไม่ อย่าให้มันเป็นปุ๋ยนะครับ มันเป็นข้อระวังเหมือนกันนะครับทุเรียน เนี่ยนะครับ ลูกที่ลงพื้นแล้วโดนน้ำแล้วมันจะไปยุ่ยเป็นท็อปเหมือนกันนะครับนั่นนะ ก็เอาออกจากต้นนะครับเพราะมันก็จะพอโดนน้ำมันจะดูดขึ้นไปอีก ก็ซึมซาบเข้าไปตามรากตามอะไรเหมือนกัน ก็เห็นไหมครับผมพยายามเก็บออกเก็บทิ้งเก็บทิ้งแล้วก็เอาไปตากแดด เพื่อให้เชื้อมันตายบ้างนะครับทำทุกวิถีทางนะครับ อย่าเห็นแล้วว่าเดี๋ยวเป็นปุ๋ย ก็เป็นปุ๋ยได้เหมือนกันครับแต่ว่าเสี่ยงเหมือนกันนะช่วงนี้ ทุเรียนเป็นอะไรที่บอบบางนะครับเป็นอะไรที่ อ่อนไหวมากนะครับ วันนี้ผมรดน้ำนะครับ โชย10 นาทีนะครับอยู่ในทรงเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าเขาเคยดูดน้ำแล้วเขาก็ ถ้าให้เยอะกว่านี้เดี๋ยวมันผมสังเกตว่ามันมีขั้วระเบิดแล้วนะครับ มันได้น้ำเยอะมันจะขั้วระเบิด มันก็จะลงมานะครับ นั่นก็สังเกตว่ามันได้น้ำเยอะเยอะไปแล้ว ก็แค่มาโชยโชยให้มัน ได้เจือจางนิดๆนะครับก็ให้มันดูด ผมจะแพนไปรอบๆนะครับ ก็ยัง เป็นวิกฤตอยู่นะครับไอ้ใบอ่อนเนี่ย ยังไม่หลุดพ้นนะครับ หมดเวลาแล้ว สุชาติสวนบุญเพชรก็ขอ เอา วิกฤตของการเป็นท็อป ของการเป็นท็อปมาฝากนะครับ ตรวจตราแปลงนะครับตรวจตราลูกนะครับดูทุกซอกทุกมุมทุกด้านๆนะครับ ตอนนี้ต้องขยันเดินหน่อยนะครับ ดูนะครับดูหน่อยนะครับ สุชาติสวนบุญเพชรก็ขอให้ เป็นกำลังใจ กับสวนทุกๆท่านนะครับ ขอให้รอดพ้นจากวิกฤตทุกๆด้านนะครับทุกๆอย่าง ด้วยกำลังใจที่ดีๆนะครับ เป็นกำลังใจให้แต่ทุกๆภาคนะครับ พิกัด ผมพิกัดขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับบ้านโนนเดือนะครับหมู่8ยินดีที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของทุเรียนนะครับ ของทุเรียนไทยนะครับเพื่อจะ ให้เกษตรกรได้พัฒนาและก็เรียนรู้ แบบถูกต้องนะครับและชัดเจนเอาลาไปก่อน สวัสดีครับ